กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงอ่านเกมนะคะคุณผู้ชมกับหลากหลายประเด็นที่หลายคนบอกว่าตอนนี้เราบอกว่าเราอยากจะโฮหุ้นต่อ แต่ว่าสถานการณ์ที่เราจะเจอสหรัฐกับจีนคุยกันในวันเสาร์นี้จะทำยังไงจะโฮหุ้นต่อได้ไหม และที่สำคัญคือบทที่หุ้นบางกลุ่มจะมาโดยที่ Catalyst อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะสรุปสุดท้ายแล้วมันดีจริงหรือเปล่า <laughs> อย่างกลุ่มแบงก์หรือว่ากระทั่งกลุ่มท่องเที่ยววันนี้มาเข้ามาด้วยสาเหตุอะไร และงบทยอยออกมาพรั่งพรูขนาดนี้จะลงทุนยังไงดีพูดคุยกันนะคะกับคุณกิจพณไพรไพศาลกิจจากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เคย์เฮียน ประเทศไทย คุณกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณกิตเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ดูดูตามเทคนิคไปแล้วเนี่ยบทจะมาทั้งแบงค์ทั้งท่องเที่ยวมาเบรกจนแบบอาจจะต้อง follow buy ด้วย แต่ว่าในเชิง fundamental เขามาได้ไงคะ
ครับ ก็ถ้าดูแล้วผมคิดว่าหลักๆเลยเนี่ย หนึ่งคนเริ่มมีความคาดการณ์นะครับ ว่าเอ๊ะ เป็นไปได้ไหมที่ว่าผลประกอบการไตรมาสสองเนี่ยจะเป็นจุดที่เลวที่สุดไปแล้วของกลุ่มเหล่านี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือหลายคนที่ เอ่อ ซื้อหุ้นท่องเที่ยววันนี้ หรือว่าซื้อหุ้นในกลุ่มแบงก์วันนี้ ก็มองว่าเอ๊ะ อยากจะ ลุ้นว่า เอ่อ แย่ที่สุดไปแล้ว แล้วก็พยายามจะเหมือนกับ bottom fishing อะนะครับ ซื้อจุดต่ำสุดนะฮะทีนี้ก็เลยแบบมันประกอบกับการที่หุ้นในกลุ่มนี้เองก็ราคาลดลงมาพอสมควรนะครับ อย่างเช่นกลุ่มแบงก์เองก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะต่ำเลยนะครับ กลุ่มท่องเที่ยวก็ต้องถือว่าอยู่ในจุดที่เรียกว่า เอ่อ ยังต้องบอกว่าพักมาพอสมควรนะครับ หลังจากฟื้นมาแรงในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ ดังนั้นภาพตรงนี้ครับผมคิดว่า เอ่อ หลายคนเองก็อยากจะไล่หุ้น แต่ว่าไม่รู้จะไปไล่กลุ่มไหนดีครับ ก็เลยมาดู ว่าอะไรที่ underperform ตลาดในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งถ้า เอ่อ ทางท่านผู้ชมลองไป เอ่อ ไล่หุ้นดูนะครับ หรือผมลองไปทำข้อมูลมาว่า เอ๊ะ ตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนนะครับ ซึ่งถ้าใครดูจะเห็นว่า แปด มิถุนายนเนี่ยคือวันที่ตลาดเราขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบ จุดนะครับ จนกระทั่งมาถึงเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ เอ่อ ตลาดลงมาเท่าไหร่ ลงมาประมาณ เก้าสิบหก จุดนะครับ ลงมาประมาณ เอ่อ เก้าสิบหก จุด แล้วคิดเป็นประมาณสัก เอ่อ หกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย เอ่อ กลุ่มตัวไหนที่มันเป็นตัวที่มัน เอ่อ ลงมาเยอะที่สุด หรือทำให้ตลาดลงมาหนักที่สุดนะครับ ซึ่งพอไปดูแล้วตัวที่ลงมาทำให้ตลาดลงหนักสุดอันที่หนึ่งเลย เอ โอ ที นะครับ อันที่สอง K-Bank อันที่สาม เอส ซี บี นะครับ อันที่สี่ กัฟ อันที่ห้า ปตท อันที่หก บี บี แอล เจ็ด ไอ วี แอล แปด ซี อาร์ ซี ครับ จะเห็นว่า เฮ้ย ไอตัวที่มัน แปด ตัว สิบ ตัวที่มันลงมาหนักที่สุดในช่วงที่ตลาดพักตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดลงมาจนถึงเมื่อวานเนี่ย คือหุ้นที่มันดีดมาแรงในวันนี้เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับก็แปลว่าหนึ่งตลาดเริ่มมีคนมองครับว่า
อืม
เอ๊ะ เอ่อ มันอาจจะพักต่อหรือมันอาจจะลงต่อก็ได้ แต่ว่าหลายคนก็เริ่มมาดูแล้วว่าถ้าอย่างนั้นแล้วตัวไหนที่มันน่าที่จะไม่เสียเปรียบในเชิงต้นทุนนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นตลาดเองในวันนี้ เอ่อ มาซื้อหรือมาเก็งกำไรในกลุ่มพวกนี้ครับ
ก็คือเลือกเอาที่แบบว่า คือ upside ยังไม่ ยังไม่ได้คิดถึงแต่คิดว่า downside ไม่ได้เยอะแล้ว
ค่อนข้างที่จะ laggard ในช่วงประมาณสักเกือบสองเดือนที่ผ่านมา ใช่ครับ
อืม ก็เลยเป็นจุดจุดนั้น แต่ว่าถ้าอย่างนั้นแปลว่าการที่เราเห็นตลาดกลับมาด้วย volume ที่ก่อนหน้านี้อาจจะซึมๆ วันนี้ volume เยอะ แล้วก็กลับมาได้ประมาณสักสิบ ตอนนี้อยู่ประมาณสักสิบเจ็ดนะคะ ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ จุดได้เนี่ย มาด้วยการเลือกหุ้นที่อยู่ด้านล่างเท่านั้น แต่ว่านี่ไม่ได้มี catalyst หรือไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆอะไรที่จะเข้ามาในตลาดในช่วงนี้นะคะ
ใช่ครับ ผมคิดว่าถ้าไปดูแล้วจะเห็นว่าตลาดอเมริกาเองเนี่ย จริงๆแล้วหุ้นที่เริ่มต้องบอกว่าเริ่มเห็นแรงทำกำไรในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าหลายคนเองก็ชักเริ่มกังวลว่า
อืม
เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันตอบไม่ได้ว่าตลาดจะเป็นทางเลือกไหนในสองทางเลือกก็คือหนึ่งก็พักฐานออกข้างไม่ได้น่ากลัว แต่ว่าอาจจะเห็นแรงเก็งกำไรรายตัวกับสองก็คืออาจจะลงไปได้ระยะหนึ่งหรือลงไปได้ระดับหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยพอคนไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบไหนเนี่ยคนก็เลยรู้สึกว่าโอเค เอ่อ ทางลงน่ากลัวไหม ทางลงก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวมาก เนื่องจากว่ามีสภาพคล่องของเฟดที่ยังคงเน้นในการเข้าซื้อสินทรัพย์และกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่นะ เพราะฉะนั้นพอคนมองว่ามันเหมือนมีตัวช่วยบางตัวที่ยังช่วยประคองดาวไซด์ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยไอการจะไปแบร์ถึงขั้นที่เรียกว่าไม่มีหุ้นเลยเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะ แต่ว่า
อืม
จะให้ไปไล่หุ้นที่ขึ้นมาเยอะก็ไม่กล้านะครับ ดังนั้นเราก็เลยเห็นการที่ตลาดเองพยายามที่จะไปซื้อหุ้นที่มัน laggard แล้วก็พยายามที่จะไปแทงในข้างที่เรียกว่า เอ่อ มองว่ามัน bottom ไปแล้วครับ
ค่ะ คุณกิตกังวลใจกับการที่สหรัฐกับจีนจะหารือกันวันเสาร์นี้ไหมคะ
ครับ ก็ผมคิดว่ามันก็มีความน่ากังวลในระดับหนึ่งนะครับว่า เอ่อ จากเราจะเห็นว่า เอ่อ คุณทรัมป์เองก็พยายามที่จะ เอ่อ ที่จะกดดันจีนหลายทางนะ ผมคิดว่าแม้กระทั่งการที่ออก Executive Order ให้มีการแบน TikTok มีการแบน WeChat เนี่ย ก็อาจจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักการต่อรองบางอย่างขึ้นไปหน้าก่อนหน้าที่จะมีการหารือกันในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ตรงนี้เดาใจจีนยากเหลือเกินว่าจีนจะเล่นยังไง เพราะว่าจีนจะตอบโต้สหรัฐด้วยความรุนแรงก็ได้ แต่ว่าอาจจะไปเข้าทางคุณทรัมป์ครับว่าตอนนี้ถ้าไปตอบโต้รุนแรงกลายเป็นว่าดีไม่ดีเดี๋ยวคะแนนคุณทรัมป์อาจจะขึ้นก็ได้ว่าเออนะครับ แต่ว่าถ้าจีนเองไม่ทำอะไรยอมกลืนเลือดในช่วงสั้นก่อนแล้วแบบอลุ้มอล่วยไปนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เอ่ออาจจะเป็นจุดที่ทางเลือกที่ดีกว่า ซึ่งเลือกตัวนี้เลือกแทนไม่ถูกนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเลือกไม่ถูกใจคุณทรัมป์เนี่ยเราอาจจะเห็นการยกระดับความเข้มข้นขึ้นไปอีกได้ เนื่องจากว่าคะแนนเสียงตอนนี้เนี่ยคุณทรัมป์เองตามโจไบเดนอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พูดง่ายๆตอนนี้เนี่ยเอ่อห่างกันพอสมควรเลย ดังนั้นลักษณะแบบนี้เราจะเริ่มเห็นคุณทรัมป์เริ่มใช้ท่ายากแล้วนะครับ คือถ้าห่างกันไม่เยอะเนี่ยคุณทรัมป์เองคงไม่ทำอะไรแปลกๆที่เสี่ยง แต่ว่าพอมันห่างกันมากๆ หรือมีทำท่าว่าจะไม่ทันเนี่ยก็แปลว่าเอ้ยอาจจะใช้ท่าธรรมดาไม่ได้ อาจจะต้องใช้ท่าไม้ตาย อาจจะต้องใช้อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งเปลี่ยนโมเมนตัมของเกม ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เกิดความผันผวนของตลาดที่มากขึ้นในช่วงประมาณสัก สามถึงสี่ สัปดาห์ข้างหน้าครับ
ค่ะ แต่ตอนนี้เท่าที่สังเกตนะคะ คุณกิตบอกว่าสหรัฐมา ห้า จีนตอบโต้ ห้า สหรัฐมา สิบ จีนตอบโต้ สิบ คือไม่ได้มากกว่านะ คือมาเท่าไหร่กลับไปเท่านั้น
ใช่ครับ ผมว่าคือสไตล์จีนผมคิดว่าเป็นการพยายามตอบโต้ในระดับที่ไม่แรงไปกว่าที่ที่ทำมานะ คือหนึ่งตอนนี้คนกังวลจีนในฐานะของคนที่มีอำนาจที่สูงมาก หรือมีพลังอำนาจทางการค้าที่สูงขึ้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมว่าจีนเองก็จะระมัดระวังว่าถ้าจีนตอบโต้ในระดับที่ไม่แรงไปกว่าเนี่ยโมเมนตัมของความเข้าใจจะยังอยู่ฝั่งจีน แต่ถ้าจีนตอบโต้แรงเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าจีนใช้อำนาจทางการตลาด หรือว่าใช้อะไรบางอย่างที่ทำให้คนมันจะไป trigger ความกลัวของคนครับว่าจีนวันหนึ่งจะใหญ่จนกระทั่งเป็นมหาอำนาจที่ไม่มีใครคุมได้นะครับมันผมคิดว่าจีนเองก็จะพยายามระมัดระวังว่าจะตอบโต้ในระดับที่ไม่ให้เสียหน้าแล้วก็ไม่แรงกว่า
อืม
แล้วก็ทำให้เห็นว่าให้อเมริกาเห็นว่าเอ้ยการที่จะทำอะไรในเชิงลบเนี่ยมันมีต้นทุนนะแล้วคุณก็ต้องแบกเช่นเดียวกันนะครับแต่ผมคิดว่าก็จะไม่เป็นการตอบโต้อะไรที่แรงเกินไปกว่าที่สหรัฐใช้ครับ
ค่ะ อ่า แต่ที่แน่ๆคืออีก สองสาม สัปดาห์จะอยู่กับประเด็นนี้แหละ ไปด้วยกันนะคะ แต่ที่แน่ๆคือบ้านเราตอนนี้อยู่กับเรื่องงบ
ใช่ครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็เป็นจุดที่ต้อง เป็นจุดที่ต้องไปดูด้วยครับพี่จอยเพราะว่าถ้าเราไปดูการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงประมาณสักแปดครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าในช่วงประมาณสามเดือนก่อนหน้าการเลือกตั้งเนี่ยมักจะเป็นช่วงที่ตลาดเนี่ยมีโอกาสเผชิญการแข็งค่าของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับคือถ้าลองลองไปดูแปดครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อบางปีอาจจะ
อืม
มีการแข็งค่าสั้นบางปีอาจจะแข็งค่านานหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมักจะมีจังหวะสลับไปแข็งค่านะครับในช่วงประมาณก่อนการเลือกตั้งซึ่งพอเราลงทุนมาเราก็จะทราบนะครับว่าเวลาดอลลาร์อ่อนเนี่ยมันจะบวกกับการลงทุนโดยภาพรวมแต่ว่าเวลาดอลลาร์แข็งเนี่ยเรามักจะเห็นตลาดตอบรับในเชิงลบนะครับซึ่งในรอบนี้ดอลลาร์ที่อ่อนมาตั้งแต่หลังจากเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากเฟดเข้าไปช่วยพยายามที่จะอุ้มชูเศรษฐกิจในช่วงปลายเดือนมีนาคมเนี่ยดอลลาร์อ่อนมาหนักมากนะครับแล้วณปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่จะเห็นการแข็งค่าสลับขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสได้สูงนะครับดังนั้นตรงนี้ครับก็เลยอาจจะทำให้ช่วงสั้นเอ่ออาจจะต้องระมัดระวังว่าความผันผวนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้ตลาดเองมี
อืม
downside หรือมีแรงทำกำไรรายตัวในช่วงสั้นได้ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์คือถ้าดอลลาร์แข็งโดยปกติแล้วก็บาทก็อาจจะอ่อน อันนี้อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังสำหรับแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นๆนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเราถึงเห็นว่าช่วงสั้นทองคำเองก็เลยมีแรงเทออกมานะครับน้ำมันเองก็มีแรงขายออกมาบ้างเพียงแต่หุ้นเนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่นะครับเพราะว่าการแข็งค่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องตัวเลขของการจ้างงานที่ดีขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อเรื่องของการแข็งค่าเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนด้วยนะครับซึ่งพอคนเริ่มเห็นทิศทางที่มันมีโอกาสจะมีความขัดแย้งเนี่ยส่วนหนึ่งก็เลยทำให้ดอลลาร์เองแข็งค่าขึ้นครับ
อืม ค่ะ อ่ะ มาดูที่คำถามที่ผู้ชมถามเข้ามาถามถึงตัวแรกเลยคือปตท คือกำไรเขาออกมาแล้วแต่ราคาเขานิ่งมากนะคะ
ครับก็กำไรออกมาอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเพราะว่าลดลงไปจากปีที่แล้วพอสมควรเลยจริงๆกำไรปตท.ปีนึงประมาณสักแสนล้านนะครับตีกลมๆก็แปลว่าไตรมาสหนึ่งก็สัก สองหมื่น กลางๆปรากฏว่านี่ออกมา หมื่นสองพัน นะคือมัน
อืม
มันประมาณครึ่งเดียวของที่มันควรจะเป็นนะครับก็หลักๆแล้วเนี่ยมาจากหลายเหตุผลแต่ว่าเอ่อถามว่าน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวครับเรามองว่าระหว่างปตท.กับสผ.เนี่ยเลือกปตท.นะครับ เอ่อภาพใหญ่ๆของกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีแล้วก็โรงกลั่นเนี่ยต้องบอกว่าตัวที่จะแย่ก็จะเป็นโรงกลั่นนะครับเพราะว่าส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ยังติดลบนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราเห็นว่าไอ้เรื่องของน้ำมันยูโรโฟร์ยูโรไฟว์พวกนี้เนี่ยก็จะเห็นการเลื่อนใช้ไปอีกสามปีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเห็นราคาน้ำมันขยับขึ้นดีๆหรือส่วนต่างขยับดีๆน่าจะค่อนข้างยากนะครับในขณะที่ กลุ่มที่ได้จะในพวกพลังงานต้นน้ำเนี่ยโอเคราคาน้ำมันขึ้นดีไหมคำตอบก็คือไม่ค่อยดีเพราะว่าจริงๆแล้วราคาพลังงานต้นน้ำขึ้นเนี่ยกลุ่ม น้ำมันน่าจะอ่ากลุ่มน้ำมันโดยรวมน่าจะดีนะแต่ว่าเที่ยวนี้สผ.มันอยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดของมันนะครับคือสผ.เองเนี่ยกำไรน่าจะพีคไปแล้วแล้วก็ในช่วงสองปีข้างหน้าครับเราน่าจะเห็นกำไรสผ.ลดลงไปเหลือประมาณสักหนึ่งในสามของปีที่แล้วเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าใครเล่นสผ.อยู่กำลังเล่นกับหุ้นที่ผลประกอบการพีคไปแล้วและกำลังจะลดลงนะครับดังนั้นกลายเป็นว่าไอ้กลุ่มที่มันจะถือว่าพอใช้ได้ก็จะเป็นกลุ่มปิโตรเคมีนะครับแต่ปิโตรเคมีเนี่ยปกติแล้วปูนใหญ่ จะเป็นตัวที่นำมาครับในรอบก่อนหน้า เพราะว่าปูนใหญ่เองได้ประโยชน์จากน้ำมันที่ลดลงต่ำมาก ทำให้การกลั่นปิโตรเคมีเนี่ยจะได้เปรียบนะ แต่ว่าเราเห็นว่า ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมเนี่ยราคาน้ำมันฟื้นขึ้นต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นปิโตรเคมีของปูนใหญ่เองจะเริ่มมีส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ที่ที่น้อยลงหรือไม่ดีเท่าเดิม ในขณะที่ พี ที ที จี ซี ซึ่งกลั่นมาจากแก๊สนะครับ ทำกลั่นปิโตรเคมีมาจากตัวของด้านแก๊สเนี่ย เอ่อ จะทำได้ดีกว่า หรือมีต้นทุนที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นภาพนี้ครับเลยเป็นภาพใหญ่ๆที่ทำให้เราต้องเลือก จี ซี นะครับ ส่วนปตท.เองเนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่า ดี เอ็น เอ ของปตท.เนี่ยเป็นปิโตรเคมีมากกว่าเป็นตัวอื่นนะครับ เพราะว่าปตท.เอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพวกธุรกิจของปตท.พวกโรงแยกแก๊สนะครับ เป็นพวกท่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปิโตรเคมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกำไรจากสผ.อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกำไรจากกลุ่มโรงกลั่น เพราะฉะนั้นก็แปลว่าโดยตัวของปตท.เองเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเป็น ดี เอ็น เอ ของปิโตรเคมี ดังนั้นถ้าจะเลือกภาพใหญ่ๆของพลังงานปิโตรเคมีเลยเนี่ย ก็เลือกตัว พี ที ที จี ซี แล้วก็ปตท.ครับ นอกนั้นตัวอื่นเนี่ยจะมีความน่าสนใจที่น้อยกว่าหรือลดลงมาครับ
ค่ะ คุณเกศคะ คุณผู้ชมถามว่าถ้าเกิดว่า สาม เดือนก่อนการเลือกตั้งมีโอกาสที่ดอลลาร์จะแข็งและบาทมีโอกาสที่จะอ่อน ถ้าอย่างนั้นเราไปดักไหมในหุ้นกลุ่มส่งออกที่ถ้าบาทอ่อนเขาก็จะได้ประโยชน์ทางอ้อม
เอ่อผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า อย่าไปคิดอย่างนั้นทั้งหมด ผมเห็นด้วยกับการซื้อหุ้นส่งออกนะครับ แต่ผมอยากจะให้นักทุนมองว่าอย่างนี้ครับ เอ่อลองไปพลอตดีๆ ว่าขาขึ้นของหุ้นส่งออกแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาหารก็ดีหรืออิเล็กทรอนิกส์ก็ดีเนี่ย ส่วนใหญ่บาทไม่ได้อ่อนนะครับ ส่วนใหญ่บาทแข็งนะครับ มีมีขาขึ้นครั้งเดียวที่บาทอ่อนก็คือตอนที่เกิดหลังวิกฤตต้มต้มยำกุ้งนะครับ ที่บาทอ่อนหนักๆมากๆเลย แต่หลังจากนั้นลองไปสังเกตได้เลยว่าขาขึ้นของหุ้นอาหารและหุ้นอิเล็กทรอนิกส์ทุกรอบบาทแข็งนะ บาทไม่ได้อ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าเอ้ยการแข็งค่าของหรืออ่อนค่าของบาทเนี่ยมีผลอยู่บ้าง แต่จริงๆแล้วโมเมนตัมของธุรกิจมันน่าสำมันสำคัญกว่า ในภาพของกลุ่มธุรกิจอาหารครับ เอ่อตัวของทางด้านราคาเนื้อสัตว์ ค่อนข้างจะสูง ในขณะที่จุดสำคัญก็คือว่าต้นทุนเป็นยังไง ต้นทุนปีนี้ครับทำได้ดีมาก เพราะว่าต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว ถั่วเหลืองและอื่นๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ระดับที่ต่ำนะครับ ดังนั้นภาพตรงนี้ทำให้กำไรของกลุ่มอาหารดีมาก แล้วก็ถ้าเราไปดูประมาณการกำไรของ เอ่อ ซี พี เอฟ เนี่ยเป็นกำไรที่ New High นะครับ เอ่อ ซึ่งน่าสนใจว่าอะไร น่าสนใจว่ากำไร ซี พี เอฟ ปีนี้ตลาดคาดการณ์ New High แต่ราคาหุ้นปัจจุบันที่ สามสิบสาม บาทเนี่ยยังห่างจากไฮเดิมที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า อยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นเราน่าจะเห็นราคาหุ้นของ ซี พี เอฟ ที่ปรับดีขึ้นจากตรงนี้ ที่สำคัญก็คือถ้าเราลองไปดูหุ้นในเซ็ตยี่ในเซ็ตห้าสิบนะครับ แต่เราลองดู ยี่สิบ ตัวแรกที่ใหญ่ๆก็ได้ เราจะพบว่า ยี่สิบ ตัวแรกที่ใหญ่ๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวที่มีแนวโน้มกำไรที่ดูดีหรือดูเป็นขาขึ้นเนี่ยแทบจะหาไม่เจอนะครับ ตัวที่กำไรเป็นขาขึ้นก็น่าจะชัดจะเป็น ซี พี เอฟ ฮะเลยกลายเป็นว่าถ้าเป็นแบบนี้ภาพของการกระจายการลงทุนหรือภาพของการที่นักลงทุนสถาบันเองวางเงินลงไปเนี่ยอาจจะอาจจะหาตัวเลือกในการวางเงินไม่ได้ครับดังนั้นกลายเป็นว่าอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักการลงทุนใน ซี พี เอฟ ที่กำไรมันดูค่อนข้างดีเนี่ยหนักกว่าหุ้นตัวอื่นดังนั้นภาพตรงนี้มันเป็นภาพที่ทำให้อาจจะเห็น ซี พี เอฟ ครับมีพรีเมียมของการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นไปมากกว่าอดีตนะครับอย่างเช่นตอนนี้ตลาดเองจะให้ราคาเหมาะสม ซี พี เอฟ กันอยู่ประมาณแถว สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง แต่ว่าด้วยความที่เราอธิบายให้ฟังเมื่อกี้ว่าเฮ้ยยี่สิบ ตัวแรกของตลาดเนี่ยหาหุ้นที่เป็นกำไรขาขึ้นหาไม่เจอมีนับตัวได้ซึ่งอย่างซึ่ง
อืม
ซี พี เอฟ เป็นหนึ่งในนั้นนะครับดังนั้นเราอาจจะเห็น ซี พี เอฟ เองมีพรีเมียมที่ดีไปกว่าที่ตลาดมองครับดังนั้นต้องบอกว่าในภาพนี้ครับผมคิดว่ามีโอกาสสูงนะครับที่ ซี พี เอฟ เองอาจจะไปได้ไกลกว่าที่ตลาดหรือนักวิเคราะห์ให้ราคาเหมาะสมกันเอาไว้ครับ
ค่ะ ซึ่งอันนี้เขาก็ไปขึ้นอยู่กับ เขาเรียกอะไรอะ เป็น เป็นพื้นฐานทางธุรกิจเรื่องของผลประกอบการ
เราคือต้องนอกจากมองภาพของตัวเขาแล้วเนี่ยต้องมองภาพในเชิงของเม็ดเงินนะครับว่าเม็ดเงินมีทางเลือกยังไงบ้างซึ่งถ้าเรามองภาพในกลุ่มเซ็ตยี่สิบหรือเซ็ตห้าสิบนะครับเราก็จะพบว่าเงินจะกระจุกอยู่ในนี้ซึ่งพอเราดูแล้วเราไล่ตัวก็จะพบว่าเอ้ยเงินไปได้จริงๆอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ
อืม
ในภาพนี้ครับไอ้หุ้นที่เงินไปได้หรือภาพแนวโน้มกำไรดีเราจะเห็นหุ้นพวกนั้นครับที่ขยับดีขึ้นเรื่อยๆหรืออาจจะแพงขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ตัวอื่นซึ่งแนวโน้มมันมีความไม่แน่นอนเนี่ยอาจจะกลายเป็นว่าไม่น่าสนใจหรือราคาหุ้นอาจจะถูกแล้วก็ไม่ไปไหนครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณกิตวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะ จากคุณกิตก็คือภาพโดยรวมตอนนี้จริงๆถามว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่ต้องกังวลใจเพิ่มเติมขึ้นมาไหม ก็อาจจะมีในวันเสาร์นี้สำหรับจีนกับสหรัฐ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่ต้องกังวลใจ คือตุ้มเดียววันเสาร์ แต่ว่าคุณกิตบอกว่าก็จะจะเป็น noise รบกวนเราไปอีกสักหน่อยหนึ่ง สองสาม สัปดาห์นะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นที่อาจจะต้องเพิ่มเป็นความระมัดระวังพิเศษขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็คือจากสถิติเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาย้อนหลัง แปด ครั้ง สาม เดือนก่อนการเลือกตั้ง ดอลลาร์มีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้น และแน่นอนมันก็จะเป็น impact ต่อเงินบาทบ้านเรา ซึ่งก็จะกระทบในในภาพรวมต่อการลงทุน แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ คือ สาม เดือน ถ้า สาม เดือนก็จะเป็นช่วงนี้พอดี ก็ติดตามกันด้วยละกันว่า ว่าจะเหมือน แปด ครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่ว่าพอเรารู้แล้วว่ามันเป็นความเสี่ยง เราก็จะได้จับตารอดูด้วยนะคะ ว่าถ้าบาทอ่อนค่าลงมาในในระดับไหนที่จะมีผลกระทบมากต่อตลาดหุ้น แต่ว่าจริงๆเม็ดเราก็ไม่ได้ต้อง เราก็ไม่ได้เห็นเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามาจนมันมีนัยยะมากนะ แต่ไม่เป็นไร เรารู้ว่าเป็นความเสี่ยงก็จะได้ระมัดระวังเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้คุณผู้ชมติดตามชมในในในตัวเลขที่เยอะมากๆ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เป็นกำลังใจในการจัดรายการ ซึ่งจะพยายามทำให้ดีที่สุดและการจะพยายามทำให้สัญญาณทั้งภาพทั้งเสียงปกติที่สุดเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ วันนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่ง ช่วงหน้าถามว่าช่วงนี้งบออก หลายคนบอกว่าดูบรรทัดสุดท้าย ดูบรรทัดสุดท้าย กำไรเพิ่มขึ้น กำไรลดลง แต่มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งที่ปรากฏว่ากำไรไตรมาสสองไม่มี ขาดทุน ขาดทุนไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท และก็คือ Precious Shipping ขาดทุนเยอะ ถ้าเราดูบรรทัดสุดท้าย เราจะรู้สึก อุ้ยขาดทุนเยอะมากเลย ขาดทุนทั้ง คิว โอ คิว วาย โอ วาย ด้วย แต่คุณอ้วนณัฐพลคำถาเครือจากยวนต้าบอกว่าวันนี้เราจะเลือกหุ้นของ พี เอส แอล มาเป็นหุ้นมีประเด็น ประเด็นของเขาอยู่ตรงไหนและเขาจะเป็นหุ้นที่เราเลือกมาลงทุนได้หรือเปล่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันค่ะ